สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับเล็กอีกแล้ววันนี้เล็กจะมาบอกวิธีบำรุงมะนาว เป็นกิ่งมะนาวเป็นกิ่งตอนนะคะอันนี้เล็กตอนเอง เอาลงดินได้โดยประมาณ 7 วันนะคะ 7 วันหลังจากนั้น เราก็สังเกตดูว่ามะนาวเราคือ ปรับสภาพกับดินและกระถางใหม่ได้แล้วนะคะ และต่อจากนี้ไปคือเราจะบำรุง สังเกตไหมว่าถ้าไม่บำรุงนะคะ มะนาวจะไม่โตไม่แตกยอดใหม่นะ อ่ะวันนี้เล็กจะมาบอก วิธีการบำรุงนะคะ เป็นปุ๋ยที่เล็กทำใช้บำรุงแล้วก็รดราดนะท่านผู้ชมมาดูว่าเล็กใส่อะไรยังไงแล้วเห็นผลมะนาวกิ่งตอนของเล็กนะคะ คือเคยตอนแล้วไปปลูกแล้วคือสวยออกลูกแล้วนะคะ จะอยู่ทางฝั่งนี้นะข้างกำแพงนะคะ ก็ออกลูกบางทีกินไม่ทันลูกร่วงเป็นสีเหลืองเลยก็มีนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยมีอะไรบ้างคะอันนี้คือน้ำปลาร้าค่ะทุกคน กลัวมันจะพุ่งออกเหมียวไม่ต้องกวน <laughs> มันจะมีเหมียวน้อยโอ้เอา ไอเนี่ยเอาเล็บมาเกาะด้วยนะเราทำอะไรก็อยากทำด้วย เหมียว หยอกค่ะทุกคน น่ะ โอเค ตัวแรกเลยนะคะ ปุ๋ยด่วนจีที่เล็กใช้ในการบำรุงกิ่งของมะนาวให้แตกยอดนะคะ แล้วก็ออกดอกก็คือ1ไข่ไก่1ฟอง หลังจากนั้น เปลือกไข่ไม่ทิ้งนะคะ เปลือกไข่เก่าๆ ไม่ทิ้ง เอามา ขยำ ถ้าตากแดดได้ จะดีเพราะว่ามันจะกรอบ และขยำได้ง่ายนะคะ โอเค จากนั้นก็ให้เราใส่ลงไป ในโคน ต้นของมะนาวเลยเนาะ เดี๋ยวเล็กทำอันนี้ให้ดูก่อนนะคะ นี่ ก็คือไข่ไก่1ฟอง ใส่น้ำปลาร้าค่ะ ในนี้น้ำปลาร้าเหมือนน้ำหมักปลาค่ะทุกคน เหมือนน้ำหมักปลา คือมันจะมีแคลเซียมเนื้อปลาแร่ธาตุอาหารต่างๆ ปลาร้านี่แหละค่ะ เป็นปุ๋ยที่อยู่ในครัวเราแล้วก็ประหยัดมากๆนะคะ ใส่ลงไป อันนี้เข้มข้นมากนะทุกคน สูตรนี้เล็กเคยทำแล้วนะคะ เป็นสูตรมะม่วงดก ลองย้อนดูคลิปได้นะ เห็นผลจริงพริกก็ใช้ได้มะเขือก็ใช้ได้ พวกไม้ดอกไม้ผลนะคะ เราก็จะตี ให้เข้ากัน จากนั้น เติมน้ำนิดหน่อย น้ำเปล่าเรานี่แหละค่ะ แมวนี่ขี้ดื้อมากเลยทุกคน กวนได้ทุกสถานการณ์ เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งที่เล็กใส่เป็นประจำเลยคือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่ด้านหลังเดี๋ยวเล็กไปหยิบมาก่อนนะ ขวดเล็กขวดใหญ่มีหมดนะคะทำไว้ตลอด เดี๋ยวจะมาบอกวิธีทำนะ เห็นช่องว่างๆนั้นไหมอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เพราะว่า ต้นไอเนี้ยต้นไม้กระถางนี้บัง เดี๋ยวเล็กจะมาบอกวิธีทำนะ1 เดือน1 เดือนเล็กใช้เลย ใส่ประมาณนี้นะคะกะประมาณเอานะทุกคน หลังจากนั้นตี ทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ นี่ แหละปุ๋ยที่เล็กทำ ใครไม่มีปลาให้ใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ตัวนั้นจะช่วย เร่งให้กิ่งพวกมะนาวเนี่ยแตกดอก คือแตกยอดแตกดอก แตกยอดแล้วมันก็จะแตกดอกออกมานะคะ อ่ะโอเค นี่ พอได้อย่างนี้แล้วนะทุกคน ก่อนที่เราจะรดปุ๋ย ให้เรารดน้ำให้ชุ่มก่อน บอกตรงๆนะคะ ดินด้านล่างที่เล็กใช้ปลูกน่ะ เป็นดินเกิดจากพวก เผาเศษอะไรนะใบของมะพร้าวแห้งอ่ะทุกคนมันก็เป็นขี้เถ้าอะค่ะ มีแต่ขี้เถ้าจริงๆ แล้วก็ด้านบนเป็นดินนะคะ จากนั้นเล็กถึงจะมาใส่ปุ๋ย ตีให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็รดลงรอบๆเลย นี่ แบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ให้รดน้ำจนชุ่มนะทุกคน นี่ ทำแบบนี้นะคะ ให้สังเกตดูมะนาวเรา ว่าเป็นอย่างไรบ้าง จากนั้นให้มาตัดยอด นี่ ตัดยอดค่ะ และใบไหนที่แบบมีจุดด่างให้ตัดออก แล้วเอาไปทิ้งไกลๆ หรือเอาไปเผาก็ได้นะคะ นี่ อันเนี้ยมีละ ใบหนึ่งตัดออกค่ะ เพราะมันเป็นโรคแฮงเกอร์มันจะรุกรามนะทุกคนตัดออกอย่าเสียดายนะคะ แต่ว่าเหลือใบไว้หน่อยนะ เพราะว่าพืชเราจะได้สังเคราะห์แสง เห็นไหมรดจนชุ่มเลยนี่ค่ะ วิธีการของเล็กนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะคะสำหรับมะนาวกิ่งนี้นะ มันจะเป็นยังไงอย่าลืมนะคะ มีกี่ยอดตัดออก อันนี้มันติดผลแล้วนะทุกคน เนี่ยจะมีรอยแต่ว่าเล็กเด็ดผลออกแล้วนะคะ เป็นกิ่งที่เล็กตอนเอง พันธุ์อะไร พันธุ์แป้นหอม แป้นยายหอมนะคะ คือเปลือกบางเป็นมะนาวพันธุ์ดีค่ะ แต่ว่าตอนนี้เล็กยังไม่ตอนอีกเพราะว่า จะพักต้นไว้ก่อนนะคะ สูงท่วมหัวเลยนะคะ อันนั้นก็ปลูกจากกิ่งตอนเหมือนกัน ค่ะสำหรับคลิปนี้เล็กก็มา อธิบายว่าเล็กบำรุงมะนาวยังไง เพราะว่ามีลูกค้าที่สั่งกิ่งมะนาวไปนะคะ ให้ทำแบบนี้นะเล็กทำแบบนี้แล้วเห็นผลขอบคุณที่สนับสนุนนะคะ และก็มาแบ่งปันหวังว่าจะเป็นความรู้ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้เล็กต้องลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย